ครับ วันนี้จะมาสอนวิธีเรื่อง การใช้รีโมทการตั้งเวลาปิดแอร์นะครับของ DAIKIN นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ จะมาที่นี่ครับปุ่มเวลาครับเราต้องอันดับแรกเราต้องตั้งเวลาให้ตรงกับเวลาปัจจุบันก่อนนะครับ ว่าตอนนี้กี่โมง เราก็ตั้งให้ตรงครับ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ นาฬิกาปั๊บ มันก็จะกระพริบเห็นไหมครับ สัญลักษณ์นาฬิกากระพริบ แล้วเราก็เลือกเวลานะครับนี่คือเลือกเวลาครับ ตอนนี้บ่ายโมง24นะครับ พอเราเลือกเวลาเสร็จแล้วครับ อันนี้คือกดเลือกเวลาได้นะครับ ปุ่มขึ้นลงเนี่ย นะครับ สังเกตดู บ่ายโมง24 25นะครับบ่ายโมง25แล้วเราก็กดที่รูปนาฬิกานี่อีกรอบครับ ตรงปุ่มที่มีรูปนาฬิกา ปั๊บ พอกดเข้าไปแล้วมันก็จะหยุดกระพริบ นี่คือเวลาเราตรงแล้ว ทีนี้เราก็มาตั้งเวลาปิดครับ คือตั้งเวลาปิดเราก็กดมาที่ off ส่วน on นี้เป็นตั้งเวลาเปิดนะครับ เราไม่ตั้ง เราจะตั้งแค่ปิด เราจะกดแค่ปุ่ม off พอกดปุ่ม off ปั๊บ มันก็จะมาเลขนี้ แล้วมันก็จะมีรูปนาฬิกากระพริบเหมือนเดิมครับ เราก็เลื่อนว่าเราจะตั้งปิดกี่โมงครับ กี่โมงอย่างนี้ครับ เราก็เลื่อน อันนี้คือเที่ยงคืน บางคนอาจจะปิดช่วงประมาณตี 5อย่างนี้ครับ หนาวครับ ช่วง6 โมงเช้าจะหนาว ก็ปิดตี 5ประมาณนี้ ตี 5แล้วก็กด off อีกรอบหนึ่งครับ ปั๊บ นาฬิกาก็จะหยุดกระพริบ นี่คือเสร็จครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีแค่นี้ขั้นตอน เรียบร้อยครับ แค่นี้นะครับ